าสนาพี่นิมิตสวัสดีนะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันทุกคนวันนี้ ก็ตามสัญญาทุกคนมีความฝันออมสินกับหวยไทยมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะโอเค แป๊บนึงจ้าทุกคน วันนี้คอมชาร์จเต็มที่แน่นอนวันนี้ <laughs> เฮ้ยชีวิตนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ฝากเช็คเสียงด้วยนะคนเสียงโอเคไหมภาพชัดเจนใช่ไหมคะ ไม่ใช่ตอนนี้ โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อยหน่อยด้วย สวัสดีนะคะ ชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สุภัตรา พี่มาลี สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่นุจรีด้วย สวัสดีทั้ง สี่สิบแปด คนเลยนะคะ อย่างที่บอกไปงวดที่แล้วเราเข้าอะไรวะพี่พี่ เออ งวดที่แล้วเราเข้าหวยไทยเนาะ ศูนย์หกแล้วทุกคนเนาะ โอเค สวัสดีทั้ง ห้าสิบ คนนะ หนูขอเช็คแป๊บนึงทุกคน พี่กรุณาสวัสดีค่ะ พี่รุจภา พี่อุไรพรนะคะ พี่ชูดา พี่วงเดือน พี่พีรวัตรด้วยนะคะ สวัสดีพี่พีรวัตรด้วยนะ ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเลย พี่ พี่พีรวัตรก็น่ารักมากนะคะ พี่อนันตยานะคะ พี่สารคนมักมวนนะ วันนี้มาทันด้วยใช่ไหม พี่กฤชพรสวัสดีนะ พี่รุจภาอ่านไปแล้วเนาะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยโห สวัสดีพี่บรรเพ็ญด้วยนะคะ อืม แป๊บหนึ่งนะ โอเค ทุกคนวันนี้หนูบอกว่าปฏิทินนะ ใครเป็นสายปฏิทินแล้วนับวินไป แล้วหนูบอกว่าให้ลองไปตามฮานอยปกติดูนะทุกคนเป็นไง ปังแปดวันเก้าวันติดเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะให้ดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูขอขึ้นไลน์แป๊บนึงจ้ะ พี่ชัยสิทธิ์ พี่ปรา สวัสดีพี่พร พี่สุทินนะ พี่เคโรนะ สวัสดีนะ พี่วันเพ็ญนะ พี่ธนัน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พี่บ๊อบบี้นะคะ สองหนึ่งทำตามสูตรแอดปังมากครับ เห็นไหมล่ะ เป็นเทคนิคละกันเนาะ เป็นเทคนิคดีๆทุกคนนะ เป็นเทคนิคจริงๆนะ เออ มันได้นะ ว่าไปมัน มันให้เราได้ค่าขนมได้นะ ทุกคนไปกินเรานะคะ คือมันอาจจะไม่มาตรงๆอ่ะ แต่ต้องนับไปห้า ห้า ห้าวิน วินห้าตัวนะคะ แป๊บนึงนะ คือเลขแคบลงแน่นอนทุกคน มีปฏิทิน มีปฏิทินปุ๊บเลขแคบลงเลยเนาะ พี่บ๊อบบี้นะคะ ทำได้ไง หมายถึงว่าทำได้ไง เลข เลขจับชุดวินของไปทีแอดเข้าสามนอยเลย ทำได้ไง โอ้ ทำได้ไงเนาะ ขอบคุณมากนะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราก็นับตามไป เรามีเลขเด็ดเราก็นับไปอีกห้าตัวนะทุกคน มันก็จะได้วินใช่ไหม ดีใจมากที่มันเข้านะ ขอปักไลน์แป๊บนึงนะคะ ลอตโต้ จี เอ็ม เอส สองพันสิบแปด นะ สำหรับคนที่สนใจปฏิทินนะคะ วันนี้เรามาคุยกันหวยไทยกับออมสินด้วยนะ วันนี้ปวดหัวตึ๊บๆเลยว่ะทุกคน ปฏิทินแอดไลน์นะคะลาวลากสามตัว ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าโอ้เก่งจังพี่ชัยสิทธิ์นะ เออพี่ชัยสิทธิ์อ๋อโอเคโอเครู้กันรู้กันนะคะพี่พี่รวัตไปกินข้าวทั้งสามนอยเลยนะพี่สุภาพรด้วยนะสวัสดีงวดนี้ขอให้ปังๆนะคะเออขอให้ปังๆเหมือนกันพี่จ๋าเฮ้ยวันนี้เราจะเป็นยังไงเนาะนะ พี่รุชภาเนาะเออเราจับวินสวยงามนะจริงๆอ่านไปแล้วเนาะพี่ปาโกงอ่านไปแล้วนะคะพี่นิพาพรนะคะโอเคสำหรับคนที่สนใจปฏิทินทุกคนปฏิทินของเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเปิดกำปฏิทินเลยละกันนะปฏิทินนะคะก็วันนี้อย่างที่หนูบอกไปว่าให้พี่จ๋าปฏิทินของเราอ่ะมันเข้าดีก็คือว่าเราลองเอาเทคนิคนะคะเอา เอามานับเป็นวินห้าตัวแล้วไปตามปกตินะทุกคนนะคะมาไหมวันนี้มานะ มาอีกแล้วนะคะมากี่วันแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ แปดงวดนะทุกคนแปดงวดนะคะเข้าปกตินะคะบางวันก็แถม วี ไอ พี ให้ด้วยแต่วันนี้ไม่แถม วี ไอ พี มามาพิเศษเลยด้วยนะคือสองหนึ่งตรงนี้นะคะนี่แหละทุกคนมันเป็นอย่างนี้แหละก็คือปรับใช้ได้อะทุกคนคือต้นเดือนหนูไปเช็คดูแล้วก็ไม่ก็เข้าดีบ้างไม่เข้าดีบ้างแต่ว่าท้ายๆเดือนอะทุกคนค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับการนับวินนะนับวินตรงนี้นะคะแปดงวดติดก็ถือว่าโอเคนะสำหรับปฏิทินของเรานะคะแปดงวดติดอะทุกคนนับวินไปห้าตัวคือได้ค่าขนมกันแน่นอนอะทุกคนหนูหนูว่ามันคุ้มนะวินห้าตัวบนล่างนะคะแล้วเน้นแค่ปกติอย่างเดียวไงเราไม่เอาเราไม่เอาหน่อยอื่นนะทุกคน บางคนตามหน่อยอื่นอะไรด้วยก็ได้นะคะก็ แต่ก็ต้องระวังทุกคนนี่เห็นไหมมันเข้าหนึ่งสองนะแบท เบิ้ลแอดเตือนเมื่อวานได้ปังครับใช่ไหมหนูเห็นทางเบิ้ลต่อก็ได้สามสามอีกใช่ไหมเมื่อวานนี้หนูจำได้อยู่นะว่าหนูเตือนเบิ้ลไปนะทุกคนหนูเตือนเบิ้ลไปว่าน่าจะมีเบิ้ลต่อประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คุณป้าประชุมจ๋าวันนี้ได้ไหมหลานสาวคนเก่งขอบคุณมากเลยคุณป้านะเมื่อไหร่จะได้เห็นวิดีโอคุณป้าอีกเนาะนะนอยเฉพาะกิจก็มาสองศูนย์ด้วยโหเห็นไหมล่ะเห็นไหมเทคนิคนี้มันปรับใช้ได้ดีเหมือนกันนะพี่ป๊อบบี้เนาะพี่ๆทุกคนเลยนะใครมีปฏิทินนะเห็นแน่นอนนะคะตรงนี้เดี๋ยว วันพรุ่งนี้เรามาลองกันสถิติตัวนี้มันจะปิดท้ายเดือนนี้ให้เราได้เป็นอย่างดีไหมนะคะใครมีปฏิทินอย่าเพิ่งบอกเลยว่าพรุ่งนี้เราจะมีวินอะไรเนาะพรุ่งนี้ก็ลองตามต่อนะลองตามต่อคือนับต่ออย่างนี้เลยทุกคนแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะหนูไม่ย้ำให้เนาะคือพี่ๆรู้กันอยู่แล้วแหละว่านับแล้วไปแล้วไปตามวิน เอ่อห้าตัวของปกติอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันก็เข้าดีเห็นไหมหนึ่งสองก็เข้านะเมื่อวานนี้สี่สองเห็นไหมมันก็แถมให้แบบนี้สี่สองตรงนี้ก็มาอีกนะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวัน ที่สามสิบปฏิทินก็ถือว่าสวยสำหรับแปดเก้าตรงนี้ลองไปตามปะลองไปตามสามรัฐต่อละกันนะคะโอเคเทคนิคดีๆตรงนี้ก็สวยงาม วันนี้จบสวยพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะคะ พี่แววสวัสดีค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนสวัสดีค่ะอ่ะมาดู YouTube กัน ใครสนใจปฏิทินอย่าลืมทักมาจองกันได้ทุกคนวันที่หนึ่งหนูพร้อมส่งแล้วนะคะทุกคนสิ้นเดือนแล้วนะอย่าลืมน้องนะอย่าลืมอุดหนุนน้องคนนี้นะ เอาไปปรับใช้ได้เป็นอย่างดีแหละทุกคนนะสำหรับตัวเด่นก็ไปเอาไปเจาะเพิ่มนะไปเจาะเพิ่มก็คือเป็นวินห้าตัวทุกคนก็ถือว่าคุ้มนะ ทางเลขแคบลงอ่ะทุกคนแคบนะแคบลงจริงๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เอ่อ YouTube แล้วกันนะวันนี้ YouTube ของเราได้อะไรล่ะเราได้ห้าสามทุกคน เราได้ห้าสามเน้นๆไปหนึ่งตัวนะคะ เออได้ตัวเดียวเลยนะคะ <laughs> ได้ตัวเดียวแต่ว่าก็ได้ตัวเน้นแหละนะได้ในชุดเน้นทุกคนห้าสามสามห้านะคะ ดีกว่าไม่เข้าเลยนะ โอ้ยปากกาฉัน ห้าสามสามห้านะคะอ่ะตรงนี้ ก็โอเคทุกคนเราได้เน้นๆไปหนึ่งตัวก็ดีกว่าไม่เข้าเลยนะสามห้าคือจริงๆอ่ะถ้าหนูให้เป็นตำแหน่งของเมื่อวานนี้จำได้ไหมที่หนูให้อะไรวะลืม อะไรสักอย่างอ่ะอืมมันที่หนูให้เมื่อวานอ่ะที่แปดเก้าศูนย์ป่ะทุกคน นั่นแหละ มันมันจะไม่มันจะไม่เข้าเจาะนะทุกคนดีแล้วที่เราเดินสถิติหลักของเรานะเราก็ได้สามห้าห้าสามเห็นไหมล่ะ ทุกคนสามห้าสามนะคะ เอาล่ะประมาณนี้นะคะ โอเค พี่สมรสวัสดีค่ะพี่จัญญาพรสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าซื้อหวยไม่กล้ากลับจ้ะอ๋อซื้อหวยไม่ไม่ใช่ไม่กล้ากลับไม่กลับจ้าโอ้ยเนาะทำไมอ่ะพี่ได้หนึ่งสองสองหนึ่งสองรอบจ้ะ เห็นไหมทุกคนคนได้สองหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคือคนที่มีปฏิทินแล้วเขานับตามเทคนิคหนูจริงๆนะคือเทคนิคก็คือว่า เราได้แปดเก้ามาใช่ไหมล่ะตัวเด่นใช่ไหมเราก็นับไปสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองก็คือเอาไปวินนะคะแต่หนูว่าอยากให้เน้นเป็นปกติมากกว่าแต่พี่บางคนเขาก็ตามตั้งแต่พิเศษเลยอย่างเงี้ยก็จะได้ไปด้วยประมาณนี้นะใครดูทางเลขเก่งอ่ะก็จะได้ไปด้วยนะจ๊ะสำหรับพิเศษของเราวันนี้นะคะ โอเคนะคะวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคนเป็นไงกันบ้าง เออนะคะ ตามเราเก้าศูนย์ออกเก้าหนึ่งเจ็บใจมากใช่ไหมเออทำไมอ่ะคุณพอสวัสดีค่ะคุณพอนะคะ คุณพี่ณภัทรสวัสดีนะคะพี่แววนะใช่ใช่พี่รับประจำทุกเดือนเลยใช่ไหมพี่แววก็อุดหนุนประจำทุกเดือนนะสำหรับปฏิทินนะคะคือเอาไปปรับใช้ทุกคนคือไม่ต้องเชื่อหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเฮ้ยวันนี้แอดให้แปดเก้าอย่างเงี้ยหนูก็มาแชร์เทคนิคดีๆให้ทุกคนได้เห็นแล้วเห็นปะว่าการนับเลขเพิ่มไปห้าตำแหน่งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เลขแคบลงนะคะในการที่เราจะได้ค่าขนมมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะวินห้าตัวหนูถือว่าคุ้มนะสำหรับสำหรับหนูนะสำหรับหนูนะคะก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆเนาะเดี๋ยวเรามาแชร์กันเรื่อยๆมีเทคนิคอะไรหนูใครมีปฏิทินอ่ะจะได้เทคนิคดีๆกลับไปแน่นอนนะคะส่วนเรื่องการเปิดห้องทุกคนหนูต้องย้ำอีกทีนึงว่าหนูเปิดแน่นอนแต่ว่าหนูขอเวลาสักหน่อยนะคะ คืออาจจะเปิดภายในอาทิตย์หน้าเลยก็ได้นะ หนูขอเวลาสักหน่อยใครที่อุดหนุนปฏิทินมายังไงก็ได้เข้าแน่นอนนะคะ หนูต้องเปิดแน่นอนทุกคน เพราะว่าไปไทยอ่ะ หนูตั้งกฎไว้เลยว่า หนูจะลงคลิปแค่อาทิตย์ละสองวันเท่านั้นน่ะ แล้วห้าวันที่เหลือบางคนก็อยากได้ เอ่อ รูปใน YouTube อย่างเงี้ย หนูก็ไม่สามารถลงใน YouTube ให้ได้เป็นรูปนะคะ ต้องลงให้ในกลุ่มเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาหนูดึงใครเข้านะ เวลาหนูดึงใครเข้าแล้วอ่ะ คือหนูดึงเองนะคะ เอ่อ อย่าออกไปละกันเนาะ อย่าออกไปละกันนะคะ อย่าออกไปเด้อเวลาหนูดึงใครเข้าทุกคนนะคะ โอเค ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวไปหวยไทยกับออมสินกัน เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะ พี่แจนนะคะหวยลาวศูนย์เก้าหนึ่งพี่เอาไปทินมาเล่นลาวค่ะ ได้ด้วยนะ พี่ร่วมถวายดอกไม้ด้วยโห ขอบพระคุณมากเลยค่ะ พี่แจนฝั่งอเมริกานะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่แจนจ๋า พี่วิไลวัน พี่อดิศักดิ์ สวัสดีครับ พี่อดิศักดิ์ก็ได้หนึ่งสองนะ ว่าไปนะ พี่อดิศักดิ์ใช่ไหม พี่หลา สวัสดีค่ะ สองห้าแปด เข้าหุ้นด้วยนะ พี่อรุณ พี่สุภัตตานะคะ พี่ธีระ สวัสดีค่ะ พี่ธีระ เลขประจำตัวพี่โอ้โหเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก พี่แววนะคะ พี่แจน เก่งมาก เห็นไหม พี่แจนแกเอา แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็คือวิน วิน วินปฏิทินนี่แหละนะทุกคนนะคะ ปฏิทินแปดแตกแปดห้าสี่ด้วยใช่ไหม เฮ้ย แตกอะไรบ้างอ่ะ แปดห้าสี่ ปฏิทินของเรา แปดห้าสี่ ตรงนี้เหรอ แตกหุ้นเหรอ ตรงนี้เหรอ โอ้ย ปังอยู่นะ พี่สุรีพร สวัสดีค่ะ คิดถึงนะคะ คิดถึงเช่นกัน สองร้อยสามสิบห้า คน เดี๋ยวหนูขอไปที่ เอ่อ ฮานอยวันพรุ่งนี้ก่อนละกันนะคะ หนูได้ตัวเริ่มก็คือหลักห้าทุกคน ห้านะคะ ห้าหกเจ็ดนะคะ แปดเก้าหนึ่งนะคะ สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ พรุ่งนี้มีตัวเจาะชนแบบจังๆอยู่เหมือนกันนะคะ มีตัวเจาะชนจังๆอยู่เหมือนกันทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะมาไม่มานะทุกคน ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เข้าหุ้นบ่อยค่ะแอดจริงป่ะปฏิทินเราเหรอ บอกตรงนะ คือพี่ๆจะรู้ดีกว่าหนูอีก เพราะหนูไม่ได้ดูผลเลย ตื่นขึ้นมานี่ก็ไม่ดูเลย แค่ตอบไลน์ก็แบบไม่ได้ดูใครอีกเลยนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ เข้าหุ้นดีอยู่เนาะ ปฏิทินเรานะคะ แปดหกแปดเจ็ด นะทุกคน อย่างที่บอกไปทุกคน ปฏิทินเนี่ย มันทำให้ทางเลขเราแคบลงแน่นอน อย่างที่พี่ เฮ้ย วันนี้ตามใครดีวะ สมมติ อ่ะ สมมติพูดไปตามสามอาจารย์อย่างเงี้ย เฮ้ย จะตามสามอาจารย์ตาม ตามใครดีวะเนี่ย อาจารย์คนนี้ก็แม่น แม่น แม่น ใช่ไหม พูด พูดไปนะคะ เราอธิบายให้ฟังทุกคน พอทางเลขหนูแคบลงปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ย ทางเลขของแอดต้นบ้านมัน มันเข้าดีนะ เฮ้ย เราลองเทียบกับเล- เลขตรงนี้แล้วตัดเล่นดีไหม อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็ทางเลขเราแคบลงแน่นอน ความมั่นใจเรามากขึ้นแน่นอนนะ สำหรับในการตามเลขเนาะ แต่ต้องย้ำอีกทีนึงว่ามันไม่เข้าทุกวันหรอกนะคะ สำหรับวินห้าตัวเนี่ย แต่ว่าเลขมันครอบคลุมกว่านะ เลขมันครอบคลุมกว่านะคะ ก็อยากให้มีปฏิทินไปลองเอาไปปรับใช้กันละกันเนาะนะคะ อย่าลืมมาหนุนน้องนะ พูดไปแล้วก็นะคะ เดี๋ยวจะหาว่า เฮ้ย คุยกับเขาไม่รู้เรื่องวินห้าตัวอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอีกนะคะ ไม่ใช่วอลเอนะทุกคน <laughs> พี่แววนะคะ พี่สุรีพร สองร้อยห้าสิบแปด คนฝาก โอ้ ของหนูขอไลค์มากกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ คนดู สองร้อยห้าสิบเก้า คน หนูขอไลค์มากกว่านี้หน่อยได้ไหม ก่อนที่เราจะไปสามตัว ก่อนที่เราจะไป ก่อนที่เราจะไป อะไรวะ <laughs> ก่อนที่เราจะไปออมสินกับหวยไทยนะ หนูขอสักร้อยยี่สิบห้าไลค์ได้ไหม ครึ่งหนึ่งของคนดูอะค่ะ หนูขอละ ขอ ขอร้อยยี่สิบห้าไลค์ จริงๆอะหนูไม่ได้อะไรกับมันเลยนะ แต่ว่าพี่ๆฟังหนูอยู่หรือเปล่านะ อีกยี่สิบห้าไลค์ทุกคนนะคะ ตัวกันนะ กันยากมากทุกคน พรุ่งนี้นะ มีหลักหกเก้านะคะ แปดเก้า หกเจ็ด แล้วก็หกหนึ่งนะ สำหรับตัวกันนะคะ วันนี้งานเยอะมากทุกคนนะ เดี๋ยวหนูต้องนั่งทำสถิติหวยลาวนะ หวยลาวเนี่ย หนูก็ได้สถิติตัวใหม่มาละ เดี๋ยวจะมาลุยกันต่อเดือนหน้านะคะ แล้วก็วันนี้ เอ่อ ตู้มาส่ง หนูก็ต้องเป็นคนต่อทุกคน หนูเป็นโรคจิตชอบต่อตู้ต่อของอะไรอย่างเงี้ย นะ เป็น เป็นผู้หญิงที่ชอบต่อตู้ต่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> โรคจิตไหม ชอบต่ออะ สวัสดีนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบหก คน โห ขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับการกดไลค์ทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้น ขึ้นเร็วมาก ขอบพระคุณนะคะ โอเค แปดเจ็ด ทุกคน แปดหก แปดเจ็ด แปดหนึ่ง นะ ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด นะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ พี่กรุณาก็ใจเย็นๆนะ สำหรับสายกันนะ พี่กรุณา พี่กรุณาก็ชอบตามตัวกันทุกคน มันก็ไม่ได้มาบ่อยอะ ต้องดูทางเลขด้วยนะคะ แปดหก แปดเจ็ด แปดหนึ่ง ทุกคน ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด นะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวหนูขอจับสามตัวให้หน่อยละกันเนาะหนูขอจับลายบนให้ละกันนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ สองร้อยหกสิบสี่ คน สวัสดีนะคะ พูดคุยกันหน่อยทุกคน แชร์ให้แล้วค่ะน้อง พี่จอยขอบพระคุณมากเลยนะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆทุกคน คือบางคนไม่มีปฏิทินก็จะไม่รู้ว่าแอดพูดอะไรวะ แอดวินห้าตัวมาจากไหนวะ บางคนก็ไม่รู้นะ เพิ่งเข้ามาติดตามค่ะ เน้นนอยไหนคะ ไม่ได้เน้นนอยไหนเลยค่ะ ถ้าใน YouTube นะ ไม่ได้เน้นนอยไหนเลยค่ะสวัสดีค่ะ พี่ยุพิน พี่มนทา สวัสดีนะคะ พี่ลำยอง สวัสดีนะ แต่ว่าถ้าในปฏิทินนะ หนูก็สามารถเน้นให้ได้แหละ เพราะว่าทางเลขมันแคบ ในปฏิทินเนี่ย หนูก็เน้นให้เป็นนอยปกตินะ ถ้าพรุ่งนี้ใครมีปฏิทินนะ ให้นับไป นับวินไป แล้วไปตามปกติ พรุ่งนี้หนูว่าคิดว่าเขาน่าจะปิดให้เราสวยๆนะ ปิด ปิดวันสุดท้ายให้เรานะทุกคน สวัสดีน้องต้นมาก กด กดไลค์ให้แล้ว ขอบคุณค่ะ พี่รัตยานะ พี่ลำยอง พี่พี่เมื่อวานนี้เราก็มีคอมเมนต์ว่าพูดเร็วเกินไปหรือเปล่าคะ ก็ถามพูดเร็วไหม คือหนูอะติดพูดเร็วไปหรือเปล่าวะ คือถ้าเป็น เอฟ ซี กันบางครั้งหนูก็พูดช้า บางครั้งหนูก็พูดเร็วเนาะ จริงๆหนูก็พูดเร็วจริงๆนะบางครั้งอะ <laughs> บางครั้งรีบไปซื้อของไงก็พูดแบบพูดเป็นต่อยหอยพูดพูดเสร็จแล้วก็ปิดไลฟ์เลย <laughs> เข้าใจเข้าใจนะ เดี๋ยวจะพูดให้ช้าๆลงแล้วกันนะคะ แชร์ให้แล้วจ้าหนึ่งแชร์ โอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ใน YouTube อะ หนูอะ ทุกคน เออเน้นให้ไม่ได้เลยว่ามันนอยอะไรค่ะแอดสายฟันสุดยอดกดไลค์ให้แล้วพี่สุภพรสวัสดีนะคะ ห้าแปดหกนะคะทุกคนห้าแปดเจ็ดนะคะแล้วก็ห้าแปดหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้นะ ตัวที่น่าลากนะคือแปดเก้าทุกคนแปดเก้าแปดหกนี่น่าลากนะคะทุกคนนะแปดเก้าหกนะคะ แปดเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็แปดเก้าหนึ่งนะทุกคน แบบสามตัวที่น่าลากเนาะหนูคิดว่าแปดเก้าอ่ะเด่นสุดเลยสำหรับคนที่อยากลากนะทุกคนสำหรับสามตัวสำหรับคนที่มีทุนไม่ซีเรียสคือไม่เครียดอ่ะทุกคนตามแล้วไม่เครียดตามเอาลุ้นนะคะก็สามตัวน่าลุ้นคือแปดเก้าอ่ะจะเด่นสุดนะสำหรับหลักร้อยนะคะทุกคน ขอให้วินแต่พอได้ค่ากับข้าวใช่ไหมพี่สาครใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะสามร้อยคนสวัสดีนะคะ สามร้อยคนโอเคประมาณนี้ทุกคนลายหนูอยู่ด้านบนเลยคือลายนี้เหมือนกันนะทุกคนลายนี้นะก็อยากให้มีปฏิทินกันทุกคนจะได้เอาไปปรับใช้เนาะนะคะอย่างน้อยอ่ะเทคนิคดีๆวินห้าตัวอย่างเงี้ยก็ได้ค่าขนมกันนะคะ โอเค ลาวหนูเปลี่ยนสถิติให้แน่นอนทุกคนเราก็ต้องแก้เกมกันไปนะคะพรุ่งนี้นะตัวเด่นหนูคิดว่าน่าจะเป็นหลักกลางนะแปดเจ็ดเก้าเจ็ดยังไงก็ลองดูนะสั่งซื้อปฏิทินได้ที่ไหนนะคะ Lotto จี เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสิบแปดเลยค่ะปฏิทินหนูส่งวันที่หนึ่งนะอย่างสมมุติว่าใครอุดหนุนมาเนี่ยหนูจะส่งให้เดือนละครั้งนะทุกคนก็คือเดือนละครั้งคือห้ารูปประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวอุดหนุนกันไปเดี๋ยวก็จะรู้ว่าระบบหนูประมาณไหนนะทุกคนนะคะก็ส่งให้เดือนต่อเดือนเพราะว่าหนูเทียบเลขเดือนต่อเดือนนะคะสำหรับตัวเด่นนะทุกคนนะคะ คือเดือนนึงหนูส่งให้เลยเต็มเดือนตึ้มๆๆนะทุกคนก็เอาไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ ลายนี้เลยจ้านะลายนี้เลยพรุ่งนี้หนูฟันให้หลายหลายเปอร์เซ็นต์นิดนึงแต่ว่าเพราะว่ามันชนนะมันชนหลายที่ทุกคนเออ เจ็บใจมากค่ะว่าชนหลายที่ทุกคนนะออมสินเข้าแน่นอนค่ะวันนี้ติดตามตลอดอุ้ยใช่ไหมอ่ะขนลุกเลยเนี่ย ขนลุกไว้ก่อนเลยเนี่ยมันจะเข้าไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนะสำหรับความฝันวันนี้นะคะเดี๋ยวหนูขอฟันหลักเจ็ดแล้วกันทุกคนไม่กล้าฟันเก้าสิบบอกตรงนะว่าว่าเสียวสันหลังวูบเลยนะคะ ฟันเก้าสิบปุ๊บเนี่ยพี่ๆอ่ะตั้งความหวังไว้มากนะหนูก็เลยแบบ เอ้ยแอตตัวมันฟันเก้าสิบแล้วต้องเชื่อมั่นแหละอย่างเงี้ยหนูก็ไม่อยากให้อะไรประมาณนั้นนะทุกคนขอฟันไว้กักๆหน่อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะคะสั่งเลยครับคุ้มครับปฏิทินพี่บ๊อบบี้ขอบคุณมากนะคะ สามร้อยสี่สิบคนนะคะสามร้อยสี่สิบคนใครยังไม่มีปฏิทินให้ให้รีบมาเลยนะก็อย่างนี้เลยทุกคนนะการนับไป วินห้าตัวเนี่ยนะคะหนูให้เน้นเป็นนอยปกตินะโอ้ยเสียงแหบเลยให้เน้นเป็นนอยปกติทุกคนนะคะให้ดูกันเองแล้วกันนะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะทุกคนนะ ก็นับมาเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งบางงวดอ่ะมันจะมีเด่นหกเก้าบางคนถามว่านับยังไงหนูก็อยากให้นับเป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไปเลยนะคะก็นับเป็นตัวเริ่มอ่ะทุกคนเริ่มอะไรก็นับอย่างนั้นนะคะรอวันแอดฟัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสั้นนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่างเงี้ยทุกคนนะแต่ว่าเราเน้นเป็นนอยปกตินะเป็นนอยปกติทุกคนเป็นนอยเป็นนอยเป็นนอยปกตินะคะ เข้าแปดงวดติดแล้วทุกคนสำหรับสายสำหรับสายสามเอ่อเรียกว่าอะไรล่ะ วินห้าตัว โอ้ยเนาะนะคะ เอาล่ะนะใครมีปฏิทินเห็นแน่นอน ต้องมีนะ รอแอดนานหิวข้าวแล้วเจอพอดีเลย จะหมดแล้ว <laughs> จะกินข้าวไปด้วยฟังหนูไปด้วยใช่ไหมโอเคแปดไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ โอเค เราจะไปออมสินกับหวยไทยกันแล้วเด้อไป พี่จอย พี่อยากได้ปฏิทิน add ไลน์หนูมาเลยนะคะ Lotto จี เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสิบแปดทุกคนนะคะ add มาเลย เพราะฉะนั้นเทคนิคดีๆอ่ะก็สามารถถามเข้ามาในกลุ่มได้ หนูก็จะบอกไปนะคะทุกคนนะ ก็แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่หนูตั้งแน่นอนอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าก็ได้ หนูจะตั้งกลุ่มขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวจะดึงใครเข้าก็อย่าออกไปเด้อทุกคน บางคนไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าหนูดึงใครเข้าก็อย่าออกไปเลยนะคะ ก็คุณมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในกลุ่มเพราะว่าคุณอุดหนุนปฏิทินแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่าเสียสิทธิ์นะทุกคนบางครั้งอ่ะหนูไม่ได้ลงคลิปหนูก็จะลงเป็นรูปให้นะในกลุ่มนะจ๊ะ อุดหนุนไว้เลยจ้า โอเค ตามนี้นะคะ ความฝันออมสินหวยไทยงวดนี้ต้องบอกตรงว่าไม่ได้เห็นตัวเลขเลย แต่ว่าอย่างนี้มันฝันอย่างนี้ทุกคน หนูพยายามนอนตอนเย็นด้วยนะคะ คือฝันว่า ก็เหมือนที่บอกพี่แหละว่าฝันว่าตัวเองอะซื้อรถกลับบ้านนะคะ ฝันว่าตัวเองอะซื้อรถกลับบ้าน แล้วรถคันเดียวที่หนูมีอยู่ที่เนี่ย ก็มีป้ายทะเบียนเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกนะ ก็คิดว่าถ้าองค์พ่อให้เกี่ยวกับรถอะก็น่า แอดเลื่อนขึ้นเหรอ มัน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 มองไม่เห็นเหรอ หมายถึงอะไรอะ หมายถึง หมายถึงอะไรอะพี่หลา สวัสดีค่ะ เพิ่งเข้ามาดูนะ พี่ดวงกมลนะคะ แอดขอฮานอยเมื่อกี้ค่ะ อ๋อโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเคแป๊บนึงนะคะ พี่บุญพกนะ พี่วันธนี พี่จองปาคินด้วยนะจ๊ะ ได้เลยจ้ะ พี่วันธนีทักมาได้เลยนะ ทักมาได้เลยนะคะ เอาโอเค อ่ะ ฮานอยก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ตามนี้นะคะสำหรับพรุ่งนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกไปพรุ่งนี้เด่นสุดน่าจะเป็น แปดเก้า นะสำหรับใครชอบ สาม ตัว ใครมีทุนหรืออะไรประมาณนี้ เอาไม่ซีเรียสนะ แปดเก้า อ่ะ หลักร้อยเด่นสุดนะคะ แปดเก้า ไปลากอะไรอย่างเงี้ยเด่นสุดนะคะ ประมาณนี้ โอเค ไปทุกคนไลค์มากๆหน่อย ขอไลค์มากกว่านี้หน่อยจ้านะ ความฝันออมสินกับไทยมาละทุกคน โอเคตามนี้นะคะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ คือหนูฝันว่าหนูซื้อรถกลับบ้านเป็นฝันที่ชัดเจนที่สุดแล้วในฝันล็อตนี้นะคะ เป็นฝันที่ชัดเจนที่สุดแล้ว เพราะว่าอย่างอื่นหนูจำไม่ได้เลยทุกคนนะ หนูจำไม่ได้จริงๆนะคะ คือจะบอกว่าไง หนูจำไม่ได้เลยฝันอย่างอื่นหนูจำได้อย่างเดียวคือว่าหนูซื้อรถกลับบ้านนะทุกคน อืมฝันว่าตัวเองซื้อรถกลับบ้านนะคะ ก็ถ้าเป็นป้ายทะเบียนหนูที่หนูใช้อยู่ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะแอด สวัสดีค่ะ จะเบิ้ลอีกไหมพรุ่งนี้ พี่บ๊อบบี้พรุ่งนี้หนูไม่เห็นทางเบิ้ลเลยจ้ะนะ แต่ว่าถ้าเห็นแบบพี่น้องหกเก้าเนี่ย น่าจะเห็นชัดอยู่ แปดเก้า หกเก้า อย่างเงี้ยค่ะ แปดเก้า แปดหก อะไรอย่างเงี้ยนะ ใบเขียว โอเค สวัสดีนะคะ พี่สมเกียรติด้วย สวัสดีนะพี่ชนิสราขอปังๆ ออมสินนะ พี่อยากถวายดอกไม้ด้วยได้เลยค่ะ อ่ะล่ะ ทะเบียนรถหนูนะทุกคน ทะเบียนรถหนูตามนี้นะคะ ทะเบียนรถของหนูนะ ทะเบียน โอ้ พ่อบ้านมาแล้วเหรอ แป๊บนึงนะ โอเค ทะเบียนรถหนูตามนี้เลยทุกคน ทะเบียนรถหนูคือสาม สี่ เก้า สอง ทุกคน นี่คือทะเบียนรถหนูนะคะ แต่หนูจะไม่เจาะให้ตามนี้นะ หนูขอเวลามัน เวลาหนูฝันถึงทะเบียน ทะเบียน ทะเบียนรถหรือว่ารถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลขมันจะออกประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวหนูขอเจาะให้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะ หนูขอดึงตัวหกเก้ามาทุกคน หนูขอดึงตัวหกเก้ามาเป็นตัวเด่นแล้วกันนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ หกเก้านี่คือตัวเด่นนะทุกคน เพราะฉะนั้นงวดนี้หนูจะเจาะให้ประมาณนี้นะคะ หนูจะเจาะให้ก็คือ หกสาม หกสี่ หกสอง นะคะ เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าสองนะคะ สำหรับวัน สำหรับวันที่หนึ่งอะนะคะ หนูให้ประมาณนี้เลยทุกคน นี่ นี่คือนะคะ นี่คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถหนูที่หนูใช้อยู่ที่นี่นะ สามสี่เก้าสอง นะคะ แล้วก็เวลามัน เวลาหนูฝันถึงรถหรืออะไรทีไร หรือเวลาหนูจะตามรถหนูทีไรนะคะ หนูจะตามเป็นชุดนี้เลยทุกคน คือใครจะเอาไปแบบ สามสี่ สองสี่ อะไรอย่างนี้ก็ ก็แล้วแต่คนชอบเลย แต่ว่าหนูขอเจาะให้ประมาณนี้ละกันนะ หนูขอเจาะเป็นเด่น หกเก้า นะคะ แล้วก็ หกสาม หกสี่ หกสอง แล้วก็ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสอง ละกันนะ สำหรับงวดนี้นะ พี่แตงอ่อน พี่ปุ๊บปิ๊บ พี่วาสนานะ สวัสดีทุกคนเลย พี่วงเดือน สวัสดี สี่ร้อยสี่สิบ คนด้วย ขอบพระคุณมากๆนะ ที่เข้ามาดูกัน หนูรู้แหละว่าทุกคนอยากได้ออมสินไปนะ ทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะคะ สำหรับวัน เอ่อ ที่หนึ่งนี้นะคะ กดไลค์เรียบร้อย เย้ วันนี้มาทันด้วย พี่ละไม พี่พิมพาด้วยนะคะ ก็วิ่งบนทุกคน วิ่งบนนะ วิ่งบนก็คือ หกเก้า เลยนะคะ หกเก้า นะคะ วิ่งบน หกเก้า นะคะ ใครเป็นสายวิ่งบนก็ให้วิ่งบน หกเก้า กันไปนะคะ แล้วก็ใครเป็นสายสามตัวนะคะ ก็ลองดูทุกคน ถ้าใครเป็นสายสามตัวก็ลองเพิ่มหกเข้าไปเนาะ ประมาณนี้นะ เพิ่ม เพิ่มหกเข้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีเก้าแล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้คือเป็นทะเบียนรถหนูนะคะ สามสี่เก้าสอง นะคะ ที่หนูใช้อยู่ที่นี่ทุกคนมีรถคันเดียวนะคะ คันรถปุ๊กปิ๊กของหนูนะคะ ก็ สามสี่เก้าสอง นะคะ ก็มาแบ่งปันกันเนาะ คือมีฝันเดียวจริงๆทุกคน ฝันว่านี้คือฝันว่าตัวเองซื้อรถกลับบ้าน ก็คือถ้ามีรถคันเดียวที่หนูมีก็มีรถคันนี้แหละค่ะ เพราะว่าคันที่ซื้อกลับบ้านน่ะก็ไม่เห็นเลยว่าเลขอะไรนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้นะคะ พี่นิพาพร พี่พิมพา พี่ละไมนะคะ โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบสี่ คนประมาณนี้ สี่ร้อยห้าสิบสี่ คนจ๋าหนูขอประชาสัมพันธ์เรื่องปฏิทินนิดนึงได้ไหมนะคะมาอุดหนุนปฏิทินน้องด้วยนะ ถือว่าสนับสนุนน้องคนนี้นะคะ แล้วก็เทคนิคในการนับเนี่ยนะคะ เทคนิคในการนับวินห้าตัวนะทุกคนเข้าแปดงวดติดแล้ว อยากให้ทุกคนมีติดบ้านไว้จริงๆนะ ทางเลขจะได้แคบลงด้วยนะคะ นี่เลยทุกคน สี่ร้อยห้าสิบ คนนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เห็นไหม มันก็เข้าหนึ่งสองให้เราด้วยนะคะ สวัสดีจ้าฝนกำลังตกเลย ฟ้าร้องน่ากลัวมาก ดูแลตัวเองด้วยนะคะ พี่นิติวัฒน์นะคะ ประมาณนี้ทุกคนนะ ก็เข้าแปดงวดติดนะคะ สำหรับวินห้าตัวนะ แล้วก็ตามแค่นอยปกตินะทุกคน ประมาณนี้คุ้มแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาหนุนไปที่น้องแล้วกันนะ วันที่หนึ่งพร้อมส่งแล้วนะจ๊ะ พี่อุไรสวัสดีนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูขอกันให้หนึ่งตัวได้ไหม ไม่รู้ว่าจะอยากกัน ขอกันได้ไหมอะ กันตัวนึง ขอกันแล้วกันทุกคนในความฝันอะ ในความฝันนะเลขนี้มันติดใจหนูมากทุกคน เลขนี้มันมันติดมันติดใจหนูอะ ไม่รู้อะไรเหมือนกัน แต่ว่าติดใจมากเลยนะคะ อย่างนี้แล้วกัน เลขหลวงพ่อแช่มงวดนี้หนูขอไม่ติดให้นะ หนึ่งสามหนึ่งแปด หนูขอไม่ติดให้แล้วกันนะคะ ก็ใครยังชอบอยากตามเลขหลวงพ่อแช่มอยู่ก็ลองตามได้นะ หนึ่งสามหนึ่งแปด ขออภัยนะ งวดนี้หนูจะไม่ อุ๊ย ผม หนูขอ หนูขอกันเจ็ดห้าให้แล้วกัน ตัวนึง ตัวนึงเลย ทุกคนนะ ยังติดใจอยู่ตลอดเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ติดใจในความฝันนี่แหละทุกคนนะ ใครออกไปเมื่อกี้ก็จะไม่เห็นแหละว่าหนูกันอะไรให้นะคะ <laughs> แอดขอดูออมสินครั้งที่แล้วหน่อยครับ โห พี่ พี่บ๊อบบี้ ออมสินงวดที่แล้วเหรอ บอกตรงนะ งวดที่แล้วมันวันที่เท่าไหร่วะ <laughs> เออ งวดที่แล้วหนูให้อะไรไปวะ เอางี้ไปดูใน ดูในช่องนี้ไหม หรือดูในช่องไหน คือบอกตรงนะ โต๊ะหนูมันรกมาก พี่บ๊อบบี้มันหาไม่เจอหรอกค่ะ <laughs> มันหาไม่เจอแน่นอน แป๊บนึงแล้วกันนะ หนูขอลองหาแป๊บนึงให้พี่บ๊อบบี้นะคะ สี่ร้อยคนสวัสดีนะคะ งวดที่แล้วหนูให้อะไรไปวะพี่พี่ อ่ะ งวดที่แล้วหนูให้ไปคือเลขนี้ทุกคน อ่ะ เจอจนได้นะ ใครถามมา พี่ทานยาแล้วก็หลับเลยเข้ามาเยี่ยมน้องพี่ละแมสวัสดีนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ห้าศูนย์เก้าหก นะที่หนูให้ไป อย่าออกย้อนแล้วกัน ขอแค่นี้ ขออย่างเดียวเลย อย่าออกย้อน แค่นั้นแหละ พรุ่งนี้เอาข้าวไปทิ้งให้นะคะ ขอบพระคุณมากเลย อย่าลืมมาอุดหนุนไปทิ้งน้องนะ มันจะสิ้นเดือนแล้วทุกคน อุดหนุนน้องคนนี้หน่อยนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ งวดที่แล้วหนูให้แบบนี้ แต่งวดนี้หนูให้ตามนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมมาอุดหนุนไปที่น้องนะ วันนี้หนูก็ขอตาลัวตัวลาไปแล้ว หวังว่าพี่ทุกคนจะใช้สติในการรับชมนะคะ เลขมีเข้ามาหลุดได้ตลอดเวลาทุกคน อ่านใครข้ามใครไปพี่กุลธิดาอย่าลืมกลับด้วยนะ โอเคนะทุกคน อ่านข้ามใครไปวันนี้ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันที่เก่าเวลาเดิม วันนี้หนูขอตาลัวตัวลาไปแล้ว บายบายจ้า ซื้อใบทินเพิ่มไปแล้ว ขอบคุณมากจ้ะพี่พร บายบายนะ บายบายจ้า